ได้จังเลย
เอาปลาแดกใส่บ่เนาะ
ได้ เอาอยู่ เอาอยู่
น้ำปลาแดกแล้ว
ขออภัยเด้อ ขออภัยเด้อ จะปาดมะนาว
ปาดเลยค่ะ
ขออภัย ขออภัย จะปาดมะนาว
ใส่ซ้ำใดเนาะ
ฝีมือสุดยอด
พอให้มัน
โอ้ย เค็มๆ
เดี๋ยวจะเอามัน จะเอาน้ำปลาขึ้นกับ
เอ้ย กุ้งเต้น
ปุกเลย
ถ้าบ่นัวก็จะเอาน้ำปลาขึ้น
เฮ็ดมันคือบ่เฮ็ดคลิป
กำลังถ่ายคลิปอยู่เด้
นี่เด้
กำลังถ่ายลงยูทูบ ถ่ายทอดไปให้เพื่อนๆ ทั่วโลกเบิ่งอยู่
โอ้ ทั่วโลกเลยบ่
ทั่วโลก เพื่อนๆ จะเห็นทั่วโลกเลยค่ะ
โอ้ ผู้ใหม่มาเบิ่งเด้ นำเก็บโลดแล้วมันเต้นออกไป กะทันหันคุณตุ้ย
เฮ็ดคลิปเฮ็ดให้มันทั่วๆ เดี๋ยวมันก็เอาเครื่องเสียงมาเปิดให้ผัวมันลำ
โอ้ย
โอ้ย ก็เฮ็ดจังซั่นตัว
ไปส่งลูก ไปส่งลูก
เดี๋ยวแต่แนวกินบ่ได้เด้ มันต้องมีความบันเทิงพร้อม เบิ่งพ่อใหญ่มาเฮ็ดกุ้ง กุ้งเต้น มันก็ว่า
อ้าว ตำถุง
พุด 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 เอ้ย ขนาด
เอามา งานมาเอาอีกจักรอบนี่ล่ะ มามื้อใส
โอ้
โอ้ย ลืมข้างนี่
อยากได้เมียบ่ พ่อใหญ่สิหามาให้ แต่ว่ามึงก็ต้องเข้าใจเด้ หา
ก่อน
ในไทบ้านมา
ต้องซีมก่อนเด้อบัดนี้
มาเฮ็ดกระท่อม
ต้องซีมก่อน
นี่เด้อแนวคนเด้อ คันคนบ่ถนัด
โอ้ บ่ บ่แม่นอยู่
กระท่อมอยู่ต่างหากวะ
นี่ นี่ นี่
ต้องมีมิติเฮาเอง มีความสามารถที่ดูแลเขาให้มันสวยหรู มี
โอ้ สมา
โอ้ แต่เป็นตาแซ่บแท้
สมาสิแซ่บสิเนาะมื้อนี้เนาะ ในหนักเลย
เพียรมันก็บอกพ่อใหญ่
บ่ตรงเลยเด้นี่
มือปรุงมันก็ว่าในเพียร พ่อใหญ่นวลมือปรุง
เชฟเนาะ
กุ้งเต้นมันก็ว่า
เป็นจังได๋พ่อใหญ่ ขาดหยัง ขาดส้มนี่เด้
อีกจังหน่อย
ที่มือนี่ติดอะ
โอ้ย ได้บ่แม่นน้อยๆ เนาะ คือจังบ่หลายเนาะ
ไปซีมที่ร้าน
ปาด
ยกโป้ยแล้ว
แต่แซ่บแท้ ฝีมือกุ๊ก เพื่อนๆ คะ ฝีมือกุ๊กระดับ
ระดับเซียน
ระดับเซียน
โอ้ เอาปานพุ่นบ่ โอ้ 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 แซ่บเลย ผู้ใดล่ะเป็นผู้เว้าน่ะ เปิดเบิ่งในยูทูบ เว้าออกมา ชื่อลาวว่าจั่งใด
ผู้ใดล่ะ
โอ้ โอ้ แซ่บเลย
เชฟกระทะฮ้าง
สีส้ม
ชิมเนาะ
สีส้ม
ย่านแต่ว่าเผ็ด
เจ้าเจียว
เจ้าเรา
แน่
ฝีมือช่าง พร้อมกินค่ะเพื่อน
ๆ พร้อมเลย